กุ้ง 150 ตัวกับพริก 150 เม็ด กลิ่น ไปกันเลย โรยกันเลย อร่อย แซ่บ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Bewty Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้บิวจะพามากินกุ้ง 150 ตัวกับพริก 150 เม็ด แล้วก็มีน้ำปลาร้าด้วยนะคะ แซ่บๆเลย วันนี้นะคะ อุปกรณ์ที่มีอยู่ข้างหน้านี้ก็คือเป็นพริกแดง 50 เม็ดค่ะ แล้วก็พริกขี้หนูสวนนะคะ 100 เม็ดนะคะ แล้วก็มีน้ำมะขามเปียก จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ หาซื้อได้ที่แมคโครเนาะ แล้วก็ขนมจีนค่ะ เป็น 2 อันแบบนี้ แล้วก็มีน้ำปลาร้านะคะ บิวใช้ของพี่ไม้ค่ะ แซ่บไหมนะคะ แล้วก็มีผักเคียงนะคะ ตรงนี้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย แล้วก็เดี๋ยวจะมีน้ำมะนาวด้วยค่ะกำลังคั้นอยู่ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ บิวเริ่มจากการปั่นพริกก่อนนะ กลิ่น เดี๋ยวความเผ็ดเราจะได้จากพริกขี้หนูสวนนะคะ อันนี้คือความเผ็ดนะ 100 เม็ด แล้วก็สีสันและหน้าตาแล้วก็เนื้อพริกจะได้จากพริกแดงนะคะ 50 เม็ด ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้ว ตรงนี้ก็เป็นกุ้ง 150 ตัวนะคะ จะมีกุ้งขาวตัวใหญ่กับตัวเล็กนะคะ ก็คือไม่เล็กมากหรอก ก็ไซส์ประมาณ 30 กว่าตัวโลนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราโรยกันเลย
ลุยเลย ลุย
โรยกันเลย
อืม
ลืมบอกนะคะ เมื่อกี้ก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวละลายน้ำนะคะ ละลายน้ำร้อน แล้วก็มีน้ำมะนาว แล้วก็มีน้ำปลาเพิ่มไปด้วยนะคะ ทะเด ลุย
มีผัก
กุ้งแบบนี้
อืม ใช้มือ อืม อร่อย
อืม มันเด้งอ่ะ ฉ่ำมาก
อร่อยนี่ด้วย อืม อืม นะ
ฟิน มันกรอบ น้ำปลาร้าคือหอมมาก ที่เลือกน้ำปลาร้าพี่ไม้นะคะ เพราะว่าดูรีวิวมาเยอะมาก แล้วก็กลิ่นไม่คาวเลย หยุดไม่อยู่ พริกขี้หนูสวนทำให้เผ็ดมากเลย รสชาติมันดีอ่ะ
อันนี้กุ้งทั้งหมดกี่ตัวนะ
150 ตัว กินแบบนี้แหละฟิน สนนราคานะคะ ค่ากุ้งทั้งหมด 600 บาท
<laughs>
น้ำปลาร้า 35 บาท ผักอย่างละ 10 บาทนะคะ คุ้มมาก ทำกินเองได้เลยทุกคน กุ้งนี่เอาไปแช่น้ำโซดากับเกลือนะคะ เยี่ยมมาก ใช้เป็นกุ้ง frozen ซื้อที่แมคโคร ลืมไปเป็นขนมจีน
อืม
อร่อย แซ่บ
มะเขือ
เสียงกรอบ ใครที่ชอบกินกุ้งแช่น้ำปลา ลองสูตรนี้ดูได้นะคะ แซ่บมาก
พริกกี่เม็ดอ่ะ
150เลย
กุ้งก็150อ่ะ อืม
แสบปาก แสบปากมาก เข้าใจแล้วเวลาไม่ดูยูทูบเบอร์กิน เขาไม่ค่อยพูดอะไร
เพราะ อะไร
มันเพลิน มันแบบ มันอินอ่ะ มันกำลังแบบ อยากกินต่อ
กินกุ้งดิบเยอะๆแล้วจะเป็นอันตรายไหม
อันตราย
จริงเหรอ
อิ่มไง อิ่มเกิน
ไม่มีผลข้างเคียงอะไรใช่ไหม
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
อ้าว
ไม่แต่เราก็ทำให้มันสะอาดไง
ใช่ เราก็ต้องเลือกซื้อ แหล่งที่
ปลอดภัย
ปลอดภัยน่าเชื่อถือ
แล้วก็ล้างให้สะอาด
ว่ามันดุ
ต่อเนื่องไม่หยุดหย่อน ต่อเนื่องยาวๆ กุ้งจะมีความเค็มๆนะทุกคน เพราะบิวไปแช่เกลือกับโซดา เมื่อกี้ลืมกดอัดนะทุกคน เราเด็ดไปเรื่อยๆ
ฮะ
อะไรหัวเราะกุ้ง หัวเราะอะไร จุกก้อย
อร่อยไหมอร่อย
ร้อยต่างหู เริ่มเหนื่อย เริ่มเมื่อยกราม ความเผ็ดมันหายไปแล้วเนาะ
อืมไม่เป็นละ
ไม่เผ็ดแล้ว สุดท้ายเช้ง เช้ง ชง เช้ง ร้อนมาก ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกด subscribe กดไลค์ แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ และถ้าชอบมากๆเนี่ย กดกระดิ่งไว้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมากินอะไรต่อไปก็รอลุ้นกันนะคะ ใครที่ชอบก็ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ชวนเพื่อน ชวนที่บ้าน ชวนแฟน ชวนมากินกันนะคะ เป็นเมนูที่เด็ดมาก อร่อย แล้วก็ทำง่ายมากด้วยค่ะ เย้ วันนี้ Bewty Channel ไปก่อนนะคะ บิวกับแม็กไปแล้ว บ๊ายบาย